ถ้าอยากเพิ่มระบบเผาผลาญแบบไม่ต้องออกกำลังกาย ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ หลายคนคิดว่าอยากลดไขมันต้องออกกำลังกายหนักๆอย่างเดียวร่างกายถึงจะเผาผลาญได้เยอะ แต่จริงๆแล้วร่างกายของเราเผาผลาญพลังงานทั้งหมดจากหลายระบบค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ร่างกายเผาผลาญมากขึ้นเราต้องเข้าใจ สาม อย่างนี้ก่อนค่ะ อย่างแรกค่า เอ็น อี เอ ที การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันที่ไม่ใช่การออกกำลังกาย เช่น การขยับตัวให้มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่ากิจกรรมงานบ้านต่างๆ ค่ะ อย่างที่ สอง คือค่า ที อี เอฟ อันนี้จะเป็นค่า Thermic Effect of Food นะคะ พลังงานที่ใช้ย่อยและดูดซึมสารอาหาร ซึ่งโปรตีนจะมีค่า ที อี เอฟ ค่อนข้างสูงกว่าสารอาหารอื่นค่ะ อย่างที่ สาม After Burn Effect ค่ะ เป็นการเผาผลาญของร่างกายหลังจากที่เราออกกำลังกายในรูปแบบ High Intensity ค่ะ คือพอเราออกกำลังกายเสร็จเราก็จะยังมีการเผาผลาญต่อเนื่องถึงแม้เราจะนั่งอยู่นิ่งๆก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ลดไขมันอยู่ แต่มีเวลาออกกำลังกายน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีเลย ลองปรับตาม สาม ข้อนี้ดูปรับกิจวัตรชีวิตประจำวันให้ขยับตัวเพิ่มมากขึ้น เลือกกินอาหารให้เหมาะสม แล้วก็กินโปรตีนให้ถึงในทุกๆวันนะคะ ที่สำคัญถ้าเรามีเวลาเล็กๆน้อยๆอาจจะเพิ่มการออกกำลังกายเข้ามาก็ได้ เพราะอย่างน้อยการออกกำลังกายนอกจากจะทำให้เราเผาผลาญเพิ่มมากขึ้นแล้ว ยังทำให้เราสุขภาพและหุ่นดีขึ้นแบบยั่งยืนด้วยค่ะ ใครฟังคลิปนี้จนจบอย่าลืมเอา สาม ข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกทีเล็กๆน้อยๆสำหรับลดไขมันอีกค่ะ